ฮัลโหลครับวันนี้ผมจะมาสอนที่ปั๊ม protect นะครับ แล้ว ที่ผมถืออยู่นี่คือ protect นะครับ งั้นมาสอนวิธีปั๊มกันเลยนะครับ นี่อันบางคนอาจจะไม่ค่อยออกนะมันนี่เป็น protect อะไรนะครับไม่ใช่ texture pack อะไรนะครับ
ไม่ต้องบอกเขาบอกเลยจะปั๊ม protect
เดี๋ยวจะสอนวิธีปั๊ม protect ให้ดูนะครับ
นี่คือ protect จริงๆนะครับ
อันนี้คือ protect จริงๆนะครับ นี่
เวลา
คือ
มันจะเด้งขึ้นมืออย่างนี้นะครับ
ครับใช่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วเราก็ปั๊มนะครับแล้วเราก็จะทำการปั๊มนะครับ
ก็คือ
วิธีทำนะครับ พิมพ์อย่างนี้นะครับ
P A P S U N H I D E แล้วมันก็
อันมาครับ
มาอีกอันหนึ่งครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ทุบออกยาโกงมากนะครับ
สามอันแล้ว
<laughs> สั่งมันแล้ว
ออกไปดูอันนี้ ก็บอกมาดูที่ช็อปมันอันละ50ทูอ่ะ นี่50ทูพร้อมปูพื้นอ่านบอกที่บอกเขาดิ
มัน คือ50ทูผมปูพื้นนะครับ แล้วโปรเจกต์
แล้วก็ผมเป็นแอดมินมาสาธิตให้ดูเฉยๆอะไรเงี้ย
ผมเป็นแอดมินสาธิตอะไรให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆผมเป็นน้องแอดมินนะไม่ใช่แอดมินอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ผมก็รู้จักดีครับ
แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลย คนเล่นก็21คนอยู่
ใช่ครับ คนเล่นก็เยอะนะครับ
21คนอยู่ครับ
ไม่ ค่อยแหวกมากนะครับ ไม่แหวกเลยครับแต่ว่าส่วนใครนะที่อยากได้ texture pack แบบนี้นะครับ ก็โหลดได้ตาม Google นะครับ ก็คือเขียนไว้นะครับว่า texture pack ดูโก้คราฟครับ สวยมากดูโก้คราฟครับ
เดี๋ยวเขียนชื่อ texture pack ไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวเขียนชื่อ texture pack ไว้ข้างล่างนะครับ
นี่ผมก็จะมาสอนแค่นี้แหละครับ
ครับแล้วผมก็จะมาสอนแค่นี้นะครับแล้ว
แล้วก็อย่ามาปั๊มในเซิร์ฟนี้นะครับเขาจะ
ก็อย่ามาในเซิร์ฟนี้นะเซิร์ฟนี้เดี๋ยวบอกดีให้ก็แล้วกันนะครับ
บอก IP ไม่ได้บอก
IP ครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่าง
27.254.65.67 ครับ
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างให้ด้วย
IP เซิร์ฟแค่นี้นะครับ ส่วนน้องแอดมินสิน
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างด้วย
หรือส่วนน้องแอดมิน
บอกว่าเดี๋ยวเขียนให้ข้างล่างด้วย
เดี๋ยวเขียนให้ข้างล่างด้วยนะครับ ส่วนน้องแอดมินในเซิร์ฟนี้ก็คือ VEEXAO นะครับ
ไม่มีใครอยากจะรู้หรอก
สำหรับคนที่เคยเล่นเซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้องมาดูก็ได้นะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ปั๊ม protect แต่ว่าถ้ามันปั๊มเซิร์ฟนี้เดี๋ยวรู้เองนะครับว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวบอกให้นะว่ามีคำเตือนอยู่นะครับ ใครที่ปั๊ม protect แล้วก็ คงจะรู้นะว่าต้องโดนอะไร ถ้าไม่รู้ผมบอกให้นะครับ โดนแบนครับ
ปั๊มประตูบ้าน
โดนแบนอย่างเดียวนะครับ ไม่มีวิธีอื่นนะครับ โดนแบนอย่างเดียวครับ แล้วแอดมินเซิร์ฟนี้ก็คือแอดมินสินครับ ตัวแอดมินสินคนนี้ก็
เล่นอยู่เนี่ย
ไม่อยู่เนี่ยครับ งั้นลองคุยกับ
ไม่ต้องคุยโอเคบอกเขาแค่นี้แหละ
เดี๋ยว แค่นี้ครับ
สอนปั๊มไม่
สอนปั๊มเฉยๆนะครับ
แล้วก็
เขาก็
เดี๋ยวมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็อย่ามาปั๊มในเซิร์ฟนี้กันนะ
เดี๋ยวมาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าผมแบบนี้กันนะครับผม
เดี๋ยวแอดมินขาดทุนนะครับ
เดี๋ยวแอดมินขาดทุนนะครับ แล้วก็โดนแบนด้วยนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วซับก็จะแนะนำอีกมากมายครับ เดี๋ยวคราวหน้า จะมาดู อะไรต่างๆกันนะครับ นี่ครับ texture pack ดูโก้ครับครับ
ดูครับ
ดูโก้ครับครับดูโก้ครับดูโก้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ